สองพันยี่สิบห้า ค่ะ สวัสดีค่ะคุณจีจี้ คุณจีจี้คะเมื่อกี้ไม่ดู วี ที อาร์ แล้วรู้สึกว่ารางวัลและเวทีเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเลย อย่างเมยนี่สามารถเข้าเงื่อนไขสมัครได้ไหมคะ
ก็คิดว่าน่าจะได้มั้งคะ <laughs> แต่เพราะว่าเราจะมีเงื่อนไข
ได้ไหมคะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่าน
ค่ะ
อายุไม่อาจจะเกินไปนิดนึง แต่ว่าเชื่อได้เลยว่าน้องๆผู้ที่เข้าสมัครทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความสามารถ
จริงๆแล้วศักยภาพได้ค่ะใช่อาจจะแค่อายุเกินมานิดนึง
ใช่ ใช่ แต่ว่าเราให้น้องๆรุ่นใหม่เข้ามากันดีกว่านะคะ เข้ามาเพื่อที่จะเฟ้นหาศักยภาพของน้องๆ ในการมาเป็นนางงามนะคะ เชื่อมสายสัมพันธ์ไทยจีนรุ่นใหม่กันค่ะ และเมื่อกี้ค่ะเราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเวทีจากผ่านทาง วี ที อาร์ ไปแล้วค่ะ อยากสอบถามคุณจีจี้ค่ะว่า แล้วกิจกรรมหลังจากนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณจีจี้สามารถเล่าให้เราฟังได้ไหมคะ
ค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้ได้ได้แนะนำเบื้องต้นนะคะเราจะมีการรับสมัครตั้งแต่ต้นเดือนนี้มาแล้วนะคะจนถึงช่วงปลายเดือนนี้จะเป็นช่วงที่รับสมัครค่ะเราจะมีช่วงออดิชั่นนะคะในวันที่สามตุลาคมนี้นะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีการเก็บตัวแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันแล้วก็มีการอบรม training กันนะคะที่พัทยาซึ่งได้รับการสนับสนุนจากทางดุสิตพัทยาเป็นอย่างดีค่ะก็ เราจะอยู่ที่เมืองพัทยาแล้วมีการเข้าพบนายกเมืองพัทยาด้วยแล้วก็มีการทำ วี ที อาร์ ในการแนะนำการโปรโมทการท่องเที่ยวของเมืองพัทยาแล้วโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยด้วยนะคะแล้วนอกจากนี้ก็จะยังมีการกลับมาเก็บตัวที่ประเทศที่กรุงเทพนะคะแล้วเพื่อการทำกิจกรรมปฐมนิเทศมีการกิจกรรมเรื่องการเดินแบบทางเวทีเรื่องบุคลิกภาพต่างๆนะคะซึ่งรายละเอียดคิดว่าจะมี ทาง ผู้ผู้จัดการกองประกวดจะมาชี้แจงในส่วนของรายละเอียดนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะก็จากเนื่องหลังจากที่วันที่หกถึงสิบเอ็ดนะคะอยู่ที่พัทยากับกรุงเทพเราก็จะมาถึงวันที่รอบชิงชนะเลิศนะคะในวันที่สิบเอ็ดที่ไบเทคบางนาค่ะ
อ่าเรียกได้เลยว่ามีการ plan ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือวันที่สามเนี่ยจะเป็นรอบออดิชั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่อยากจะเข้ามาสมัครนะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของเราก็สามารถสมัครได้เลย
ตอนนี้ยังทันค่ะยังทันอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ十月三号是我们的 audition 时间，然后呢，我们也会去帕芭提雅，去泰国的芭提雅去做各种的项目，然后也会有各种各样的培训，然后最后我们的总决赛将会在我们的十月十一日哈。ว้าวตั้งตารอคอยมากๆเลย อยากจะรู้ว่า Miss Chinese คนแรกของประเทศไทยเนี่ยจะเป็นใครนะคะคุณจีจี้
ใช่ค่ะจะเป็นครั้งประวัติศาสตร์นะคะซึ่งจะเป็น Miss Chinese ของประเทศไทยคนแรกค่ะ
ใช่เลยค่ะ คราวนี้เมื่อกี้คุณจีจี้พูดถึงว่ามีการไปเก็บตัวที่พัทยาด้วย พัทยาบ้านเรานี่เรียกได้เลยว่าเป็นสถานที่ที่ขึ้นชื่อแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยชื่นชอบมากๆเลย แอบสอบถามนิดนึงได้ไหมคะว่าการไปเก็บตัวของผู้เข้าประกวดในรอบนี้เนี่ยจะมีการทำกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบนะคะ เราก็จะมีเดินสายที่ในพัทยานะคะ นอกจากจะมี Welcome Party ในโรงแรมแล้ว มีการประกวดรอบ ชุดว่ายน้ำนะคะในในที่ดุสิตพัทยานะคะ และยังมีการไปเข้าเยี่ยมเข้าพบนายกเมืองพัทยา เข้าเยี่ยมศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะแล้วก็มีไปทำ วี ที อาร์ ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของทางพัทยาด้วยค่ะ
啊，所以我们的集训活动呢，将会有各种各样的项目哈，会有去见我们芭提雅市的市长，然后会去芭提雅的各个地方去打卡，然后做宣传，然后也会有我们的泳装环节，还会有我们的欢迎派对，有 Welcome Party。哇，真的好有意思，รู้สึกว่าแบบมันมีกิจกรรมที่น่าสนุกเยอะแยะมากๆเลย
อยากเข้าร่วมด้วยใช่ไหม
อยากเข้าไปร่วมด้วยเลยนะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะว่าสำหรับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะ กับน้องๆทุกคนที่จะได้เข้าร่วมกิจกรรมของเรานั่นเองนะคะ และเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณจีจี้ได้กล่าวถึงกิจกรรมที่พัทยาไปแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรตินะคะ จากผู้แทนนายกเมืองพัทยาค่ะ คุณดำรงเกียรติพินิจการนะคะ สมาชิกเมืองพัทยานะคะ ซึ่งจะขึ้นกล่าวบนเวทีกับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญคุณจีจี้นะคะกลับเข้าที่นั่งพักผ่อนก่อนได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ คุณจีจี้